ไม่ไหวไม่ไหวขอยกก่อน ขอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ต้องรีบดับไฟในปากแล้ว เผ็ดมากเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นภารกิจที่แปะแปะไม่สำเร็จค่ะ ไม่สำเร็จ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ มาพบกับช่อง Malihom Channel นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ Malihom มากินค่ะ มากิน ไม่มีคลิปลงกับเขาเนาะเลยทีนี้แบบเออ เห็นเพื่อนๆ หลายๆช่อง เขากินมาม่าเกาหลี เผ็ดคูณสองค่ะ จริงๆ Malihom ก็กินเผ็ดได้นั่นแหละ แต่ว่ากินได้ระดับหนึ่งนะ แต่แบบพออายุเยอะแล้วก็จะไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ก็ลองมากินดูนะคะกับ Malihom มาม่าคูณสอง ดูซิว่ามันจะแซ่บขนาดไหนแล้วก็กินได้ ได้มากน้อยขนาดไหนนะ แต่ว่าอ่า Malihom จะกินกับสาหร่ายนะคะ แล้วก็อ่า มีอ่ามีผักแหนมนะ กินกินกับสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวมากินกันค่ะเพื่อนๆ กินกัน มา กินกัน มี อันนี้เราใส่ชีสด้วยนะ <laughs> เราใส่อ่า มอสซาเรมอสซาเรลล่ามอสซาเรลล่าชีส เพื่อให้แบบอ่า มัน นุ่มละมุนยิ่งขึ้นนะคะ ก็กินแบบแนวสไตล์เกาหลีนะคะเพื่อนๆ กินกับสาหร่าย มากินกันค่ะ กินค่ะ อืม อันนี้ก็กินครั้งแรก ไม่เชิงครั้งแรก ก่อนหน้านี้เราลองกินแล้ว แล้วมันเผ็ดมาก เราเลยปรับ ใส่พริกครึ่งสอง <laughs> อุ้ยมันเผ็ด มันเผ็ดจริงๆนะคะ อันนี้แบบ เพื่อนๆคงได้ฟังรีวิวจากหลายๆคนที่กิน มันเผ็ดนะ แล้วมันมีตอนนี้มันมีคูณสามนะ ยิ่งคูณสามมันจะรสชาติขนาดเผ็ดขนาดไหนอ่ะ มันเผ็ดแบบ ขึ้นๆอ่ะ แห้งๆอ่ะ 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 เส้นแห้งๆอ่ะ มือก็จะเปื้อนๆหน่อยนะทุกคน มาค่ะ <laughs> น้องแมลงวันก็ตามมา ถ้ามันมีอะไรแกล้มด้วย มันก็จะช่วยลดได้เยอะ ลดความเผ็ดได้เยอะเลยค่ะ แบบประมาณว่าแบบพวกอาหารเผ็ดๆอ่ะ พวกส้มตำยำอะไรเงี้ย เราจะตำรสชาติพอดีนะ ไม่ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าสมมติถ้าเผ็ดมากมันจะกินได้ไม่เยอะไง แต่เรากินเผ็ดได้ กินเผ็ดได้เยอะเลยแหละ แต่เราไม่ชอบกิน ถ้ากินแล้วมันจะกินได้ไม่เยอะ ก็เลยกินเผ็ดปริมาณพอดี ไม่เผ็ดมาก ถ้ากินเผ็ดเยอะ เรากินได้สองคำทิ้งแล้วมั้ง <laughs> ถ้ากินคนเดียวนะคะ มาค่ะ กินแบบสูตรเกาหลีกัน สาหร่ายนะคะ กินได้อยู่นะ ถ้ามีเครื่องแหนมกินได้ แต่เราแอบรักไก่นิดนึงเพื่อนๆ เราใส่ครึ่งซอง น้ำซอสอะเราใส่ครึ่งซอง เพื่อให้สามารถกินได้นะคะ ก็ต้องปรับตามรสชาติความเผ็ด เพราะว่าเราเคยแล้ว เคยลองแบบซองหนึ่งเต็มๆแล้วกินไม่ได้เลยเพื่อนๆ อันนี้เราอยากกินได้แล้วเราหิว อืม แต่ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้กินไม่ได้นะคะ มันเผ็ดมาก คือสมมติถ้ากินแบบแนวอ่าเอาผักแหนมเอาอะไรมาแหนมด้วย ความเผ็ดมันก็จะลดลง แต่อันนี้ก็ขนาดใส่น้อยความเผ็ดยังมาได้อยู่นะ มาได้อยู่นะทุกคน ตัด กินนะคะ อืมคนเกาหลีเขากินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ คนเกาหลีกินเผ็ดเหรอ แต่เราว่าพริกพริกเกาหลีมันไม่เผ็ดนะ อืม วาย หกค่ะหก หกเปื้อนมือหมดแล้ว มาค่ะ อืม กินน้ำตอนนี้ไม่ได้เพื่อนๆ ถ้ากินน้ำแล้วมันจะกินต่อไม่ได้ มาค่ะ อืม ก็ผักน้ำ อืม ความเผ็ดมาแล้ว เส้นก็ จะยาวมาก มาค่ะ เผ็ด ใกล้หมดแล้ว เป็นไง ขอกินอีกคำหนึ่งแล้วกัน ขอดื่ม น้ำโค้กหน่อยนะคะ โค้กขวดเล็ก ถ้าดื่มน้ำแล้วมันจะเผ็ดกว่าเดิม เผ็ดมากเลย เอาล่ะเพื่อนๆ เรามาทดลองกินนะคะ ก็ พบว่ามันเผ็ดมากจริงๆค่ะ ยิ่งสมมติถ้าเรามากินน้ำนะ กินน้ำโค้กเนี่ยน้ำที่มันเย็นแล้วมันหวานอ่ะ มันทำให้ความเผ็ดมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยังไง ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ว่าเราปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะคะ เพื่อนๆ กินเผ็ดได้ แล้วก็เกือบหมดด้วย ก็เพื่อนๆลองไปหาชิมกันนะคะ ว่ามันรสชาติเผ็ดมากขนาดไหน ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องมะลิหอม Channel อ่า in ยู เอส เอ Channel ด้วยนะคะทุกคนเผ็ดมากเลยค่ะตอนนี้เฮ้ยน้ำตาไหลแล้ว ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะทำอะไรนะ วันนี้ไปก่อนเผ็ดมากเลย เผ็ดมากน้ำตาไหลแล้วโอ้ย น้ำตาไหลแล้วว่ะ
There you go.
<laughs>